โอเค ต่อ เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเองก็กลัวมันจะจบแบบค้างๆคา กลัวจะมันจะไม่ต่อเนื่อง ผมขอลุยต่อเลยแล้วกันมา โอเค มา มาเถอะใครก็ได้จังหวะเนี้ย จะต้องทำอะไรข้างบนบ้างวะคำตอบคือ yes โอเค มา ไม่รู้ว่า Hawkeye จะทรยศจะอะไรไงบ้าง สอง โอเค โอเค สองห้า อ๋อ ต้องเป็นรหัสด้วยสินะ จัดไป ด่วนๆนี่เบอร์อะไร เบอร์สี่ลองมึง บาย เบอร์หนึ่งเปล่าวะ หนึ่งใช่ ต่อเลย เบอร์ห้า มา สี่ สามงั้นสี่ก็ต้องเป็นนู้น โอเคสี่มา โอ้โอ้ ย้อน โอเคโทนี่ฝากด้วย thank you โอเค มา
Why do I feel like we're in the unsafe distance?
You've delayed the security protocols, but the system is adapting.
มาเถอะมา
Stay near the bridge while I attempt an override.
Doctor Pym?
มาเถอะ มา มา ใคร ก็ได้
Working on it.
ไม่โดนหรอกเว้ย มาเถอะ มา มา มาเถอะ ใครก็ได้จังหวะเนี้ย ลงมาให้หมด มาเถอะ โอเค คอมพิวต์แล้ว มา
Avengers, stand down! You have no idea.
Uh, we probably know more than you think.
Even Doctor Getz didn't see the full picture. What? You thought I didn't know about your escapade?
อืมสาม
Let me give you a rest. A permanent one.
โอเค สาม สองห้าสี่ สี่ไม่ได้ สองห้า สี่ สองอยู่ไหนสองสองสอง เจอละ อืม โอเค
High temporal coordinates are locked. Engaging chronostatic stabilization.
Damn it, AIM's still in control of the bridge. We need to hurry. I'm trying. Defend the bridge.
On it.
This is beyond your understanding. I won't let you get in my way.
Yeah, I wasn't asking permission. Your experiments are destroying reality. Those tachyon storms are your fault.
All worth it if you've seen what I have. Warning, critical energy levels detected. Tachyon surge inbound.
I need more time. I've almost got it.
This is foolish, Pym.
We're fixing the damage you've done.
The world doesn't need you. I have a plan.
How many people die in your plan?
Acceptable losses.
No such thing.
โอเคโหลโหล test test อ่านได้แล้วต่อเลยแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าคิดถูกแล้วจริงๆที่ <laughs> ตัดคลิปด่วนๆเพราะไม่งั้น ไม่พอแน่ๆเวลาเนี่ย ตอนเนี้ยแม้กระทั่งเวลาเปลี่ยนของกับซ่อมไมค์ผมยังไม่มีเลยเนี่ย หนึ่ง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  แมปก็มีบอกนี่ว่าโอเคทางนู้นไปเลยโอ๊ยโอ๊ยอย่ายุ่งยุ่งได้ปะ ไปเลยเคส วัดไปเลยแล้วกัน หนึ่งต้องอีกกี่รอบเนี่ย โอ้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  โอ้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  หนึ่งแล้วก็ ห้าโอเคข้างหน้า รำคาญที่สุดแล้วเนี่ยตอนนี้บอกเลย
Readings are unstable.
โอเคที่เดิม
Kate, I don't know if this will work.
Just get it open.
เพราะเราต้องทำไปเรื่อยเพื่อที่จะจูนประตูให้กลับมาให้ได้เพราะว่าโมนิก้าก็ยังมากวนตีนเราอยู่ ทำให้เรากลับไม่สามารถกลับไปช่วงเวลาของเราได้ โอเคต้องรีบหน่อยละ โอ้โอ้โอ้ มาดิมาดิออกมา ออกมาออกมา มาเถอะ เอาดิเอาดิมามา มากูวัดกันเลย ใครจะเอากันละมา ไม่เปลี่ยนบ้างนะถ้าโนโนเนี่ย ขอใหม่แล้วกัน มา มามามา เออ เอ้ยอะไรนะ What Super Double Project Omega
Okay, yikes. Looks like this new Killbot is a big Avengers fan.
อย่างวะน่ะ แฟนมันแล้ว Avengers เลยนี่หว่า
Shield, the hammer. Guess you've got some rockets hiding back there.
มีทุกอย่างที่เป็น Avengers หมดเลย
Kate, AIM has control of the bridge.
ดีจริงๆคิดถูกจริงที่แบ่ง คลิป
We can't open it again unless we get it back.
จะได้ไม่ต้องตัก
Please just
อยู่ไหน
hang on!
โอ้โอ้โอ้กูอยู่ไหนกูเนี่ยอยู่ไหน อันก่อนเลยแล้วกัน
Not a rain check.
มันต้องมีจังหวะที่มันหยุดนิ่งได้บ้างแหละ เห็นปะ เคสล็อกที่มันสิจ๊ะ หนู ไม่ใช่อีนี่เด้ มา เออเออมา เจ๋ย มึงคิดว่ามึงเป็นบุตรแห่งโอดินเหรอวะฮะ มันก็คงคิดอย่างนั้นแหละ มามองไม่เห็นก็ลุยแล้ว เจ๋ย โอ้โอ้ยไฟฟ้าได้ด้วย เย็น โอ้ โอ้เลื่อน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 เพื่อความชัวร์โอ้ยเบาเบาได้เบา อยู่ไหนวะ มา มาระยะไกลก่อนแล้วกัน ตราบใดที่มันยังไม่สนใจกูก็สาดได้เรื่อยๆแหละ ลุย รำคาญลุยแล้วเว้ย ยืนยิงอย่างนี้กูทำไม่ได้หรอกเว้ย อุ้ย ไหน ยืนยิงอย่างนี้กูทำไม่ได้หรอกเว้ยมา แต่ไม่ต้องยืนยิง มาเหอะมาเหอะ อุ๊ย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 เฮ้ยไม่ปล่อยกูนะ ได้มาคุยกับพวกกูกระจอกกับพวกมึงก่อนก็ได้มามา อย่ามาเกะกะเข้าใจว่า ไม่เปลี่ยนแล้วของเขิงเนี่ย ไอ้มึงทำอะไรทอ วงเล็บตัวจริง ไปไหนก็ไปไป อยู่ไหน ตัวนั้นอยู่ไหน ต้องเล่นนี่เวลาก่อน โอเคอยู่ข้างหลังมันก็ฟันได้เรื่อยๆแหละมา อยู่ข้างหลังมันก็ฟันได้เรื่อยๆแหละมา มา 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 มามามา มา มามามากูไม่ตกกูก็ต่อมากูไม่ตกกูก็ต่อมาไม่ตกกูก็ต่อมา ไม่ตกกูก็ต่อ กูไม่ตกกูก็ต่อมา
Bridge is open. Exposing the power cells.
ไม่ตกกูก็ต่อมา อืม โอเค โอ้โอ้
Kate!
คิดมันเร็วๆเราไม่มีเวลานะ
We're out of time.
Stop him!
หยุดมัน เร็วๆ ปิดเลยเร็วๆ อืมไม่ปิด ให้รู้ว่าใครเก่ง ให้มันรู้ซะบ้างว่านี่สิทธิ์ใคร
Hurry!
เร็วๆปิดเดี๋ยวนี้ ดี ขินเคสอย่าลีลาเร็วๆจับไว้ เอาไปผู้ผิดรู้อะไรแล้ว ทำตัวเลย
What was that?
อะไรวะเนี่ย
End of the world.
จะจบของโลกไงล่ะ ใช่เวลาไหมเนี่ย ฮ่าคิดถูกจริงๆที่แบ่งคลิปเป็นสอง part พอจะตัดตอนนี้พอดี
Nice work, Kate.
ทำดีมากเคส
Uh, thanks for waiting for me.
ขอบคุณที่รอนะ
Thanks for coming back.
I have to tell you
ก็ขอบคุณที่กลับมา
what I saw.
มีอะไรจะพูดกับเธอเยอะเลย
Uh, but no, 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 no. Ah, ah. Do it back at the Chimera, okay?
อ่ะ
Because I don't know about you guys, but I need a nice strong coffee if we're gonna talk time travel.
กลับเครื่อง บินก่อนดีกว่าค่อยว่ากัน ฉันต้องการพวกกาแฟก็มานั่งจิบกาแฟกันเบาๆแล้วค่อยคุยกันยาวๆก็ได้ คิดว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับก็ ยังไม่บอกนะจนกว่ามันจะชัดเจนแล้วกัน อุ้ยโทษที โอเคเอาไงก็เอาเถอะตอนเนี้ย
I'm really proud of you, Kate.
Ah, please don't.
จะภูมิใจตัว เธอนะ อย่าดิ
I mean it.
ฉันพูดฉันคิดงั้นจริง
I get partial credit, of course, but
แต่ว่าให้เครดิตฉันด้วยนะ
you're in your element here. You were always meant to be an Avenger.
จะสมควรได้เป็น Avenger
Yeah, I, uh, I wasn't sure for a while.
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
But even after everything we've been through,
แต่จะที่จำมา แล้ว
mistakes we've made, this is the
ที่เราอยู่ห่าง
stupid, messed up family I want to fight for.
ให้ฉันจัน
Does that mean you're staying?
Yeah, I'm staying, man,
กลับแล้วเหรอโอ
okay?
เค
And sorry, but you're not getting your room back.
I am more than okay with the couch.
ห้ามเข้ามาของ ฉันนะ
Unless that's the couch. Is that the couch?
Old friend. Good to have you back.
ยินดีต้อนรับสู่การต่อสู้เพื่อนเก่าดีใจที่กลับมา
Yeah. Could say the same to you.
ฉันคิดถึงการแบบ นั้นจัง
Still can't believe you're alive and kicking.
ดีใจ ที่
Damn hard to kill, Cap.
มี ชีวิตอยู่
Glad you're here, buddy. Now people can finally stop asking where Hawkeye went.
What Tony's trying to say is,
อืมดูมัน ครบเลยเว้ย
we really missed you, Clint.
เป็นที่แต่งเต็มคนเดียวเลยนะ
Sappy, but true.
Thanks, guys. Hmm.
ใจพวก
Really took care of things while I was gone, huh?
Of course. But tell us of the future, Barton. What perils lie ahead of us?
Yeah, that's a lot to take in, so bear with me here.
Wait a sec. That's the robot we fought in San Francisco.
อะไรนะ
The one controlled by MODOK.
สิ่งที่เราเห็นในฟรานซิสโกเนี่ยโมด็อกปะ
It's extraterrestrial. In the future, we get attacked by a warrior race called the Kree. And an invasion that'll end the world as we know it.
เราถูก โจมตี ด้วยพวกครี
Now, Monica, uh, future Monica, is working with Nick Fury to save the Earth.
บริการอนาคต
She's building some sort of weapon.
กับฟิลลี่ช่วยกันช่วยโลก
She, she ran out of time in the future, so she's, she's tried bringing it to the past to finish it.
Which explains all our tachyon-related trouble.
When will this Kree invasion take place, Clint?
No idea. I don't know when they're coming, or even why, but I, I know we're horribly outgunned unless we do something. Right, Fury? He convinced Monica to send me to the future to help him, but when I got there, well, he told me we're losing the war. He said, I have to come back and warn you. Look, we all need to start preparing right now.
And we will. Tell us where to start, and we'll get right to it.
Right, well, we can, uh, you know,
โอ้
I...
โอ้โอ้
Oh, no.
Clint?
เหมือน Hawkeye ยังไม่ชินกับสภาพ
Clint! Bruce!
Get the medics, quickly!
Come on. Stay with me. Stay with me, Clint. Look at me, Barton!
เอ่อถ้าจะดูจริงๆก็ดู part บาตันก่อนเอ้ยดู part นี้ก่อนดู part บาตันนะว่าสรุปจบยังไงคือเมื่อกี้หลักบาตันอธิบายว่าในอนาคตเกิดอะไรขึ้นบ้างกัปตันก็พูดว่าเราจะแก้ไขทุกอย่างด้วยกันในยุคสมัยนี้เพื่อไม่ให้อนาคตมันกลายเป็นอะไรที่มันไม่โอเคเหมือนเดิมอีกแล้วเหมือนบาตันยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกก็ไปดู part บาตันต่อเอาแล้วกันนะครับอย่างที่บอกว่า part บาตันเอ้ย part เคสอ่ะมันควรต้องเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยเล่น part บาตันซึ่งผมอยากเล่น part บาตันก่อนก็ต้อง sorry ด้วยนะจ๊ะ <laughs> ก็จบแล้วนะครับจบแล้วสำหรับ Marvel Avengers นะครับก็ก็จบสักทีนะครับก็ขอบคุณที่ช่วยกันดูนะครับก็ถ้าสมมติตัวเกมมันเพิ่มอะไรเข้ามาอีกก็จะกลับมาเล่นอีกรอบนะครับส่วนตัวละครอื่นๆก็อาจจะมาเล่นเพิ่มบ้างอย่างเอ่อบักกี้กับเอ่อเจฟวอเตอร์และอาจจะมีปีเตอร์ด้วยอาจจะมีแถมสาม part นี้ที่เล่นตัวละครตัวนี้สักหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย